สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วเราเก็บแบล็คเบอร์รี่ ครั้งนี้เราไปเก็บกูสเบอร์รี่กันดีกว่า ไปเลยจ้า และนี่คือหน้าตาของกูสเบอร์รี่ ลูกเขาจะกลมๆใบหยิก มีหนาม ผิวเขาจะเป็นเปลือกเปลือกบาง แต่ว่าเราสามารถกินได้ทั้งเปลือกค่ะ เขาจะใสกิ๊กเลย เป็นแบบนี้ค่ะ ตอนยังไม่สุกอ่ะ ลูกเขาจะแข็งแล้วก็รสชาติเปรี้ยว เวลาเก็บเราสามารถดึงแบบนี้ หรือใครจะใช้กรรไกรตัดก็ได้ค่ะ นี่ ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้เลย ดึงง่ายๆแบบนี้เลย ถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มนิ่ม เริ่มมีของเหลวแล้วแสดงว่ามันเริ่มสุกแล้ว แล้วก็รสก็จะหวานคล้ายๆมะเฟืองบ้านเราค่ะ แต่ต้องระวังนะ หนามเขาจะเยอะค่ะ แล้วแหลมมากเลย นี่ขนาดระวังแล้วนะ ยังไม่รอด เป็นไง แล้วก็ข้างในเวลากัดออกมาเขาจะมีเม็ดสีดำๆข้างในนะ อันนี้เราเก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูเลยว่าข้างในเป็นยังไง นี่ค่ะ ข้างในของกูสเบอร์รี่หรือมะยมฝรั่ง หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ ลุ้นลุ้นลุ้น นี่เลย จะเป็นใสๆเหมือนเจลลี่เลย แล้วก็เม็ดเขาจะสีดำๆแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ